สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ นี่ก็เป็นที่เคารพบูชาของเซียนนอนนาเลยครับเด้อครับ นี่คือปู่ตาผาขาวครับ ครับมื้อนี้ก็มื้อวันที่ 15เนาะครับเนาะพุธที่ 10 15ครับ พุธที่ 15ก็มาขอนำปู่ตาผาขาวนี่แหละครับ เป็นลาวพัฒนาเลยครับเด้อ ครับลาวพัฒนาสำหรับเลขปู่ตาผาขาวก็มาขอเพิ่นแล้วนะครับเด้อครับ ก็ขอนำปู่ตาผาขาวแหละครับครับ เข้าไปเบิ่งในคลิปนะครับเด้อครับ ของปู่ตาผาขาวครับ ชุดของตุ๊ปูตาผาขาวครับ ชุดเซียนนอนนาครับ อันนี้เป็นเซียนนอนนามาขอนะครับ เด้อครับ ขอเลขนำปู่ตาผาขาวให้โชคให้มันครับกับมื้อนี้วันที่15เนาะปู่เนาะครับ วันที่15ได้ตัวใดแน่เนาะเบิ่งนำปู่ดูนี่ปู่สิบอกเล่าเด้อปู่เด้อลาวพัฒนาเอาว้าวเลขเป๋าตัวนี้00ติ00ติปู่อ้าวปู00 00 00บ่แม่นปู่ว่าบ่แม่น79 79 79 79ครับ เห็นบ่ครับนั่นครับ79บ่แม่น79แม่น79บ่ครับ เอาเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อเป็นลาวพัฒนาปู่เพิ่นให้มาบ่แม่นเลขใหญ่ปู่ว่าเออลาวพัฒนาครับ ครับก็สิเห็นนำกันนะครับเนาะก็ติด4ไว้อยู่ครับนั่นครับ4 4 5 4 4 4 5 5 4นี่แหละครับ เอาไปลุ้นนำกันเด้อครับเด้อ54ครับ เป็นเลขของปู่ตาผาขาวนะครับเด้อครับ ครับ เป็นลาวพัฒนามาขอเพิ่นครับ ของเซียนนอนนาครับ ครับเกษียณนำกันนะครับเนาะเลข4ครับ4หลีบ่แม่นเว้าเล่นเด้อครับเด้อ4 4ครับ4เอาครับ ไปเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อครับเด้อสำหรับเซียนนอนนาก็ได้ไปขอนำเพิ่นมาแล้วครับ เพิ่นให้มาแล้วเนาะครับเนาะเป็นชุดของลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับลาวพัฒนางวดวันที่15พฤศจิกายน66ล่ะครับ ครับมื้ออื่นก็ของไทยเนาะครับเนาะรัฐบาลไทยครับ ครับ อันนี้เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับเด้อครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เด้อครับ เป็นความเชื่อของส่วนบุคคล เข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันนะครับเนาะเป็นลาวพัฒนาครับไปรุ่นครับสำหรับแรกนี่ครับ ครับสำหรับงวดนี้งวดวันที่10วันที่15ครับ วันที่15แล้วครับเนาะครับ วันที่15ครับลาวพัฒนาครับลาวพัฒนาเลยครับเด้อครับ เป็นลาวครับ วันที่15เนาะครับ พฤศจิกายน 66 แล้วครับ ครับ เป็นของเซียนนอนนาเลยครับ ครับ เซียนนอนนานะครับเนาะ เพิ่นให้มากับบนล่างไปเลยครับ ครับ วิ่งรูดบนล่างเนาะครับเนาะ บนล่างครับ บนล่างวิ่งครับ เลขวิ่งเพิ่น วิ่งครับ วิ่ง 4 ตัวเดียวครับ เอา 4 ตัวเดียวไปจับเลยครับ ครับ วิ่ง 4 เนาะ ปู่ตาผ้าขาวเมื่อกี้นี่ก็ไปขอนำเพิ่นกับ 4 คือกันครับ ปรากฏว่าเห็น 4 แหละครับ ครับ 4 ตัวเดียวเนาะครับเนาะ รูด 4 นะครับเด้อ ครับ เอา 4 ไปรูดเลย งามๆ สำหรับเซียนนอนนาครับ เลขจับคู่มีอยู่หกคู่เนาะครับเนาะ ครับ มีอยู่หกคู่ มีอยู่หกคู่ หกตัว มีอยู่หกคู่เนาะครับเนาะ หกคู่เพิ่นก็ให้มา รูด 4 เลยครับ เอา 40 ไปเลยครับ 404 ครับ 04 40 ครับ 45 45 46 ตัวเพิ่นมักนะครับเนาะ ครับ 46 45 46 56 56 นะครับเด้อ 56 56 43 43 ครับ แล้วก็ 44 ครับ เอา 4 ไปตัวนี้ครับ 44 นะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขครับ เพิ่นให้มาก็ 46 แหละครับ ตัวเพิ่นมักเนาะครับเนาะ 46 ครับ 45 เลขเพิ่นบ่หลายตัวครับ อ๋อ เพิ่นจับมาเป่านำเด้อครับเด้อ เลขระวังครับ เลขระวังเพิ่นก็มีอยู่ 22 ครับ 22 เนาะครับเนาะ ครับ 22 ครับ 33 ครับ ครับ นี่เป็นชุดของเซียนนอนนาครับ เซียนนอนนาเลยครับเด้อ ครับ เพิ่นมักเลข 4 ครับ เลข 4 ครับ เซียนนอนนางวดวันที่ 15 ครับ นอนนาครับ นอนนา นอนนาเนาะครับ ครับ งามๆ ครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะจัดครับ ครับ ครับ บนวิ่งให้วิ่ง 4 นะครับเด้อ บนล่างไปเลยครับ จับคู่มาให้กับ 40 54 46 56 43 44 ครับ สำหรับเลข 22 33 ก็เป็นเลขรองของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ เลขเป่าของเพิ่น มักครับ เพิ่นมักตัวนี้ กันไว้เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับเลข 22 33 ครับ ก็จับมาในสูตรของเพิ่นแหละครับ ครับ สำหรับเซียนนอนนาเนาะครับเนาะ ของเพิ่นก็ดีมาตลอดอยู่ ครับ สำหรับลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ งวดวันที่ 15 พฤศจิกา 66 แหละครับ ครับ เอาไปสิ ให้ 4 มาตัวเดียวครับ จับ 4 มาเลยครับ 45 46 40 44 ครับ ขาดแต่ 41 เนาะครับเนาะ ครับ ขาด ถือว่าเลขบ่สูงครับ เลขธรรมดา เลขธรรมดา พื้นๆ เนาะครับเนาะ เอาไปจับไปลองเบิ่งนะครับเด้อ ครับ สำหรับผู้มัก ผู้ขัดก็ผ่านเด้อครับเด้อ ครับ ผ่าน ผ่าน ครับ ครับ ผู้ละบาท 2 บาทก็ว่าไปเนาะครับเนาะ สำหรับเลขรายวันเป็นลาวพัฒนาครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งครับ สำหรับตัวเลขก็บ่หลายตัวครับ น้อยๆ ครับ บนล่างไปเลยครับ ครับ มักตัวใดก็จั่งจับเอาเด้อครับเด้อ ครับ สำหรับตัวเลขก็งามๆ ครับ ลาวพัฒนา เป็นลาวพัฒนาครับ ครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ ครับ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้เชียงยาพาเลาะก็ขอให้เอฟซีนอนหลับฝันดีนะครับเด้อ ครับ ฝันให้ได้ตัวดีๆ มื้ออื่นครับ สำหรับวันที่ 16 วันพรุ่งนี้รัฐบาลไทยเนาะครับเนาะ ครับ ครับ เอาไปจับไปบายเบิ่ง สำหรับเลข อันนี้เป็นเลขลาวครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็เชียงยาพาเลาะก็ขอสวัสดีครับ